สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ รุ่นนี้แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆคงได้ฟังข่าวนะครับ รถไฟชนรถบัสนะฮะ มีคนรอดตายนะครับเพราะแขวนรุ่นนี้อยู่นะครับ ข่าวดังก็หลายปีแล้วครับ รถไฟชนรถบัสนะครับ มีประสบการณ์นะครับ มีคนเขาแขวนรุ่นนี้รอดตายมานะครับผม รุ่นนี้เลยดังนะครับผม มีประสบการณ์เลยครับ นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะกล่องแท้มาก็พร้อมกล่องครับผม ครับผม นะฮะ เพื่อนๆดู ตัวอย่างกล่องไว้นะครับนะของแท้ต้องไม่มีสลักนะครับ เพื่อนๆนี่ฮะเปิดมาแบบนี้นะครับ เปิดออกมาได้เลยครับเพื่อนๆนี่ฮะ รุ่นนี้ไม่มีสลักนะครับ ของแท้ ถ้ามีสลักแบบนี้เปิดปิดแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างนี้เก๊เลยนะครับผม ครับแบบนี้เก๊เลยนะครับผม ฮะอย่างนี้ แท้ตั้งแต่กล่องเลยครับนี่ฮะ ครับผม รุ่นนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผม ฮะ ทองฝาบาทนะสร้างแค่เนื้อเดียวนะครับผม รุ่นนี้เป็นบล็อกแรกนะครับ เป็นบล็อกแรก ที่นิยมและมีประสบการณ์นะครับผม ฮะ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ รุ่นนี้ ฮะ มีบล็อกเสริมเยอะมากเลยนะครับผม ที่หลวงพ่อปลุกเสกมีแค่บล็อกแรกบล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ ที่หลวงพ่อปลุกเสกครับมีบล็อกแรกบล็อกเดียวเท่านั้นครับ บล็อกเสริมไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม เพื่อนๆจะดูยังไงครับว่าเป็นบล็อกแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาแนะนำเพื่อนๆมาดูบล็อกแรกนะครับผม ธรรมชาติเนื้อทองฝาบาทนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างแค่เนื้อทองฝาบาทนะครับผม ถ้าเป็นเนื้ออื่นเก๊เลยนะครับ ครับ พื้นผิวต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ ตามพื้นเหรียญหลวงพ่อฮะก็จะมีเส้นขนแมวเยอะมากเลยครับ บางท่านก็เรียกว่าเส้นรัศมีนะครับ นะฮะ พื้นเหรียญหลวงพ่อนะครับผม นะครับสังเกตดูดีๆฮะตะแกรงใส่ไฟดูนะครับ พื้นเหรียญหลวงพ่อเนี่ยกระจายออกนอกเหรียญนะวิ่งออกนอกเหรียญนะครับผม เกิดจากการปั๊มนะครับธรรมชาตินะครับ นะฮะพื้นเหรียญหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้น สายฝนหรือเส้นขนแมวนะครับเยอะมากเลยครับผม ตามพื้นเหรียญหลวงพ่อนะครับ ของเก๊ทำไม่ได้นะครับถอดไม่ติดนะครับนะฮะ มีทั่วองค์พระเลยครับนะฮะดูนะครับผม ต้องตะแคงสายไฟด้วยครับเป็นเส้นสายฝนนะครับ นะฮะ ครับดูธรรมชาตินะฮะ ผมเคยแนะนำเพื่อนๆหลายคลิปแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูบ่อยๆนะฮะดูแค่ผิวก็รู้แล้วครับว่าแท้นะครับ เพื่อนๆที่ดูบ่อยๆและชำนาญแล้วนะครับ ดูแค่ผิวก็รู้เลยนะครับว่าแท้นะครับ เพื่อนๆดูเส้นเสี้ยนนะครับ นะครับผม ดวงตาหลวงพ่อต้องเป็นเม็ดกลมๆแบบคมๆแบบนี้นะครับ ครับผม ดวงตาหลวงพ่อครับ เป็นเม็ดกลมๆนะคมๆแบบนี้นะครับ เหรียญนี้จมูกสวยครับโด่งๆนะครับผม เพื่อนมาดูกระหนกลายกระหนกนะครับเพื่อนๆต้องเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับนะของแท้นะครับต้องเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับนะฮะ ลายกระหนกนะฮะเป็นแท่งๆเป็นมิตินะครับผม คมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ รอบเหรียญเลยนะครับเพื่อนนะครับรอบเหรียญเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับผมเนี่ยลายกระหนกนะครับผม อย่างเงี้ย แท้ตาเปล่าเลยครับผม นี่ครับผม ตรงสังฆาติหลวงพ่อก็จะต่อโค้ดโรยนะครับนะ คมๆลึกๆแบบนี้นะครับเนี่ยโค้ดโรยนะครับผม ครับผม ครับ ย้ำๆนะเพื่อนนะครับนะเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้เป็นทอง ฝาบาทนะครับผม ถ้าเป็นกระไหลทองก็เก๊ได้นะครับเก๊เลยนะครับผม ต้องเป็นทองเนื้อฝาบาทอย่างเดียวนะครับนะฮะ ครับตอนนี้ของเก๊ของเสริมเยอะมากเลยนะครับผม เพื่อนระวังด้วยนะครับนะฮะ ถ้าไม่ชำนาญนะครับนะ ระวังนะครับผม มีของเสริมเยอะมากเลยครับ แท้ก็คือรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับแท้รุ่นแรกที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เพื่อนๆมาดูขอบตัดนะครับธรรมชาติเหรียญแท้นะครับผม ตัดและขาดฉีกขาดนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยธรรมชาติเหรียญแท้นะครับ ตัดและฉีกขาดนิดหนึ่งนะครับนี่แท้เลยครับผม เพื่อนดูขอบตัดนะครับ ครับก็จะมีจุดหนึ่งครับเพื่อนๆที่จะให้ดูว่าเป็นบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเห็น จุดไข่ปลาเล็กๆไหมครับเนี่ยข้างศีรษะหลวงพ่อนะครับผม นี่ครับผม ข้างศีรษะหลวงพ่อนะฮะ เล็กๆนะฮะเนี่ย นะฮะ จะให้ดูนะครับขยายดูนะครับ นี่ฮะจุดไข่ปลาเล็กๆฮะ เหนือใบหูหลวงพ่อนะครับข้างศีรษะหลวงพ่อฮะนะฮะ จะมีจุดไข่ปลาเล็กๆอยู่นะฮะตะแคงดูนะครับ นะ แข็งดูนะครับแต่เพื่อนดูนะครับผม เป็นบล็อกแรกคัดแยกตรงนี้นะครับบล็อกแรกครับผม ดูก่อนนะครับเพื่อนเนี่ยบล็อกแรกครับผม ครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูอักขระยันต์นะครับผมเนี่ยอักขระยันต์เนี่ย ต้องคมชัดแบบนี้นะครับผม ฟอนต์ตัวหนังสือหลวงพ่อต้องคมๆแบบเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยแท้เลยครับ ฮะ รุ่นเสริมก็ไม่ได้คมแบบนี้ฮะเบอร์หน่อยนะครับ บล็อกแรกนี่จะคมชัดนะดูตัวหนังสือก็รู้เลยครับเนี่ยบล็อกแรกครับ เนี่ย2560แท้ทันนะครับรุ่นนี้ครับ สังเกตบล็อกแรกไก่ขนไก่ก็จะเป็นเส้นๆสวยงามมากครับนะ ไก่หางพวงฮะจะเป็นเส้นฮะเป็นเส้นๆนะครับผม ฮะเนี่ย ขนไก่เต็มนะครับเรียกขนไก่เต็ม ฮะ เพื่อนๆดูขาก็ได้นะครับขาไก่ต้องแหลมคมนะครับปลายเล็บฮะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆก็ปลายเล็บขาไก่ฮะ ต้องแหลมคมแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้แท้เลยครับผม แท้เลยครับแบบนี้ครับเนี่ย ครับผม แล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับ ที่ดูเป็นจุด จ่ายตังค์หรือเป็นบล็อกแรกนะครับ นะฮะเพื่อนๆดูข้างๆนะครับข้างขอบเหรียญนะครับผม มันจะมีรอยปิ้นอยู่นะครับผม ฮะชี้ดูครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะฮะ นี่ครับตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยตรงนิ้ว นี่ครับมันจะมีเนื้อปิ้นอยู่นะครับอันนี้เนื้อปิ้นนี่ฮะเนี่ย เป็นขี้ปิ้นเนื้อปิ้นอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยข้างนี้ครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับนะเป็นบล็อกแรกนะครับตรงแยกตรงนี้นะครับบล็อกแรกครับผม นะ ครับ ครับดูง่ายนะครับรุ่นนี้ครับฮะเพื่อนดูนะครับ ฮะ รุ่นนี้แท้ทันนะครับที่หลวงพ่อปลุกเสกมีแค่บล็อกเดียวนะครับบล็อกแรกที่แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสก ฮะรุ่นหลังๆนี่ไม่ทันนะครับที่บล็อกเสริมไม่ทันแน่นอนครับผม ฮะเล่นนิยมบล็อกเดียวนะครับผม ฮะ นะครับผมความสวยงามครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ครับเปิดแบ่งปันให้นะครับเพื่อนๆนะบล็อกแรกนี่ก็สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างน้อยมากนะครับผมบล็อกแรกครับ เปิดแบ่งปันให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับเอา 1,000 บาทนะครับผม นะครับ ครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม สวัสดีครับ